บาดนี้ จะเริญพร พ้นล้อทา โยมศรัทธาผู้ล้อมนั่งในมือนี้โปรดงับปากห้ามงับดัง หูมีฟังตายจองดอกมาพี่ดอกเพื่อมอง นะ มาแล้วเด้อโยมแม่ มาแล้วเด้อโยมพ่อ มาแล้วเด้อพี่น้องนักเทศน์จานสำรอง นะโอ้ยน้อแม่ถ้าหลานมาก็เห็นเลย ถ้าบ่มา บ่เห็น ซ้ำ แม่นว่าไก่สีดำกะบ่ดำคือหมอเหลือคือต่อกลางให้ ดำแต่ไก่บ่ดำใจ ดำรู้จักอาบน้ำบ่ดำเปกี่ทานไฟ นะ ในมือนี้พวกโยมพ่อโยมแม่บ้านสาโคดนึกจากได้กะหักได้หลกสมดังใจวัง น้อยโยมแม่ได้เจ้าหัวลานจานสำรองคนดังนักเทศยังคนโก เรื่องเปียงกันว่าคนโกเลยเหลียวหาสากลากสากลากผู้ใดกัน ฮะ บ่โกดอกแม่ ว่าใส่ซื่อดอก อ้าวน้อแม่บ่แม่นฝอยบ่แม่นโมดังอีหลีล่ะแม่ใหญ่ ขันไปเทศงานใดขันมีเครื่องเทศใจ กาเพลงเครื่องให้ต้องดัง แท้บ่แม่นฝอย นะ ดังของหลานนั้นกำมีซ้ำจอยบ่ดังแม่บ่ดังตัว บ่ดังหมอ บ่ดังเอินเอินว่าดัง ดอกเกิน ลาน นะความสำราญมาให้อาจถึงใจกะยมทาน อาจนำความลำคาญเสียงปีปีก็ยอมได้ พอเพียงลารก่อนเอง นะ แสงลูดเด้อกันกี่ลาย แต่ห้ามนายสำรองลาน ยากินนานเนื้อยายมากสิหลุดลงพื้นคมเหลือนดสาสู่ฟังฟังด้วยหูทัว โยมแม่เอ๋ยตกบอนหัวเชิญเจ้าหัว หมดอ่อนซ้อนเจ้าอย่าให้เสียดายก่อนตอนน้ำตาดอกแม่เอ๋ย นะ หลานสำรองมาแล้วจ้าง จานสำรองมาแล้วจ้าเชิญมาเบิ่งให้มันคักเด้อแม่เด้อ ให้รู้จักจังเคยเห็นผู้บอกเคยจำไว้ ให้อยากจองกะจองได้ ให้อยากจองเชิญจองได้ จอง อย่ามันหลงเนาะนี่แม่ <laughs> จองเอาไปเพจงานไม่ได้ไม่เด้งจองจังไรกะจองไป แต่ห้ามจองไว้ทาคา สำรองนี่บ่แมนหัว โอ้ยรู้จักเดตลอดตัว ฟังนักเทศคนจน มาตามคำนิมนต์เจ้าภาพงานว่าตัวตุม นะหวังเขินชมนำทานเจ้าของงานเจ้าภาพแต่ง มาเมื่อนี้เจ้าหัวลันทั้งสามน้ำในทานคาลานมาเทศโปรดญาติพี่น้อง กะโยมเท่า ให้ด่วนจองลา นอ โย โอโอโอ โอโอ โอ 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 โอ้ ยโอ้ย นอนนอน เอามาบัดนี้สิงูมารอเข้าเรื่อง ประเรื่องก่อนพ่อย่อย่อยโยมหลบเรื่องเล่า นางน้อยโยมแม่น้อยโยมพ่อเพิ่นว่าทำเป็นสาว มนะ ทำเป็นขอบรรยายกติภาคฝากผลงานกินยอดเยี่ยมประมาณปั่นคนเตรียมจบก่อน นะ น้อยมแม่ผลงานจานกองเพชรอดีตเก่านักเทศตอนได้เขียนเยินมาถวาย หลานจำลอง ผู้บรรยาย อดีตการนกมาอ่างนางปางมาโพธิญาณเจ้าของเอาลงใส่สาตกเม แม่ปางพระโพธิญาณเจ้าของเอา โดยทวนทัว สวยชาติเป็นลูกหัว ซอยแม่โค้ยรอดพ้นไก่เว้น มัจจุมัน นางริมไกลลาดตามพื้นบ้านในพระสูตรหรือแฝงแม่ แม่เอ๋ยแม่เลี้ยงแม่เสือกับแม่โค ปวดเจอจำไม่เห็นมอง หลานสำรองลูกโคน้อย โอ้ยได้ฟังคำของแม่กล่าวดอกแม่ แม่แม่ท่วมถูกมาโจมา นมวนเบียดเบียนกันเข้าไกล ในเฮ ให้อ่อนเลือไทย นะโอ้ยน้อแม่ ความไม่อยู่ใจ ใจ แม่พวมให้อยู่ใจ ใจอะไรห่วงจนสุดโส ฝ่ายว่ามันด่าหรือโค กะหำให้อะไรอ่อนนะคิดไปมาบ่เห็นมองเลื่อนทางเอ้ยโอ้ยบอนสีไต โอ้ยน้อแม่ยังคิดไปยังคิดไกล ยังคิดไป ยังอยากให้ดอกแก้ ให้ใส่แต่กัน นะ ว่าสิกันบ่อาจกัน อันบ่อยู่อสุชน นะเพราะปานฝนตกลำหลังลงนอเดือนเก่าลูกโคเวทนาเศร้า น้ำตาไหลดินน้องกันสองเมา อาบป่วย โอ้ยน้อแม่โจกต่อยตำบ่อำนวย โจกต่อยตำยามข้าวสวย ถูกแทงหวยกันเลขหนึ่งหาดันไปดินออกสี่สอง นะ แม่เอ๋ยแม่ลูกกลับแม่ได้คำอ่อนปรึกษาว่าดอกจากกันนอแม่น้องนะ เออทำสันใดน้อ ยแม่เอ้ยจังไปพร นะ ลูกจังแม่นลูกตวน ตั้งแต่ตุนมาตัวจางเขาเสียเอาเอ้ยไปขายส่งอีเมย โอ้ยน้อแม่กระดูกขากระดูกโค้งเอาสิย่างถ้าแก้มเราเอาม้วนเนื้อถ้าฟักแกงดอกแม่เอ้ย นะ หมูเครื่องในพวกหมูพวกผู้เก่ากาสิทธิ์แจมนะ วางต้มสดปรุงอาหารเด้อ น้อย แสนสงสารเด้น้ออีแม่เอ้ยบอกเคยพร้อมนะ สองเฮาเคยรกห้องว่าอำบ่ ฟังอำแม่เอ้ยอำบ่ลูกหน่อยกะห้องอำแม่ โอ้ยน้อแม่มือต่อไปนี่แม่เสียงอำบ่สิบ่พอได้อำแม่ อยู่ผู้เดียว นี่ละน้อเพิ่นว่าปรารถนาอ้างเว้นต้มเล่นลมกันต้มคนดอกเมย ได้จมนกคนเล่นกันซ้ำตั้งติติดเด่นแนมนะ แม่เอ้ยแม่นี่ละน้อเพิ่นว่าปรารถนากันห่างเว้น นา อันต้มเล่นลมกันต้มคนดอกเมยปะได้จมบอนคนเล่นกันดังตั้งกันจักเด่นแน่เป็นน้ำสินเป็นน้ำเสนเป็นน้ำเวน เอกเขียนจอง แม่เอ้ยแม่บ่อยากลำบ่อยากมองบ่อยากมองบ่อยากเศร้า จนความเบากะบ่มี นะอเนตการสาก่อนกีขอพอเทกะของวัดนอเมนอ ในชาตินี้จังได้มา เกิดเป็นสัตว์อยู่วางสุมเดรัจฉานตามสากลบุญกอมนะบ่อยากความมักได้พร้อมบ่อยากไข่ก็ได้ไข่ บ่อยากอกหัวใจ ปะแทงได้หนอเอา อัง ก้าวแม่ตายบ่อยู่ยังบาดเป็นหัวตัวกำพาเสียมแม่ใส่พูนได้ เหลือ ใจเด้ โอ้ ย เหลือใจเด้แล้วก็อายให้สิซอยตามคนควายเด้ โอ้เวรกรรมของฉัน ลูกหวงตัวสมอาง นาจากยางและไข่ข้าวหนาวในกิน อ่อนบูอีเม หมดหน้าต่างหมดประตู หมดสองลมหมดปองเอี่ยมนะโอ้ยบนเอี่ยมขาสิโพของนะ ต้องไอ้แทนเอายาล้อ ปากเจ้าอ่อนบ่ยอมกิน น้ำตาไหล ลิ้นลิ้น วางประวงแต่คุณแก้ว นะ แม่เอ้ยแม่ แม่เอ้ยน้อมันนักจำเป็นแล้วบ่อยากแล้วโอ้ยห่างได้เนาอีแม่เอ้ยบ่อยากอังก็ได้ เอาแนวเลือกเกิดบ่ได้จึงจำให้อังรัก นะ พวกมนุษย์กันเขาว่าขาเขาจำเป็นจะต้องขาเขาบ่ผ่อนนอกลงปนนอแม่น้อง คำโลตัวเหลือสงสารพวกพวกเขา บ่ยอมเบา นาเสียงลาลัว ลูกหัวสาวเงา วาลกรรมเอ้ยนำ แม่ ไปได้นัว สิซอยแก่สดอกเอา อาง มา โน โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ โอ้ ย โอ้ย โอ้ยนอน นอ